สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอีกรอบเนาะค่ะมาคุยกันอีกรอบในสู่ทำงานคือเก่าเพราะว่าอยู่หม้องเฮ็ดงานนะคะทุกคนค่ะในเรื่องของผู้หญิงคนไทยเฮาเนาะถูกหลอกได้ง่ายก็เพราะหยังเพราะโอ้โฮเว้ามาแล้วก็คือจั่งเฮาคือจั่งผ่านปัญหามาคือกันเบิดซุคนเลยนะคะหนึ่งปัญหาครอบครัวนี่ล่ะที่เฮาต้องเจอกันทุกคนเลยเดี๋ยวขอดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะคะคือเจอจั่งใดบ่โดยเฉพาะเฮาเป็นเขาเอิ้นแม่ฮ้างลูกติดหรือว่าคือหย่าร้างกับผัวไปโดยที่บ่รู้จักสาเหตุหรือว่าเฮามีปัญหาเรื่องเงินหรืออิหยังต่างๆเลยทุกอย่างในครอบครัวเฮาน่ะอืมมันเกิดจั่งใดบ่นี่คือจุดอ่อนอีหลีนะของผู้หญิงไทยเฮาคือมันสิเกี่ยวกับมิจฉาชีพได้จั่งใดที่มุ้ยได้รู้จักเนาะค่ะมันก็เป็นเกี่ยวกับโดยตรงเลยว่าเวลาเฮาลงไปเล่นอิหยังสักอย่างหนึ่งกับหมู่กับพวกจั่งซี้เนาะเฮาก็สิมีการที่แบบ connect กันกับผู้อื่นได้ง่ายแม่นบ่สิเป็นเอ่อ Facebook ก็ตามสิเป็น Instagram ก็ตามสิเป็นเอ่อในว่าง่ายๆเครือข่ายที่คุณเข้าไปเดี่ยวเข้าไปวุ่นเข้าไปอยู่นำเอาว่าง่ายๆแล้วเข้าไปอยู่นำนะคะเพื่อที่สิแสวงหาในสิ่งที่เราต้องการอย่างเช่นคนที่เราต้องการอยากจะได้มาเป็นคู่ครองเรื่องหน้าตารูปพรรณสันฐานนะคะแล้วก็ฐานะนี่คือทุกคนต้องการแน่นอนนะคะบ่ได้ตั๋วกันนะแต่ขนาดอันสาวสว่างเองก็ยังเจาะจงคือกันตั้งแต่กี้ <laughs> แต่ปัจจุบันนี้เจาะจงบ่ได้แล้วนะคะอยู่นำไผก็อยู่นำผู้นั้นเนาะแล้วบาดนี้จั่งใดบ่จั่งได้เอาประเด็นนี้มาคุยเนาะเพราะว่าปฏิบัติการแรกที่มุ้ยได้เริ่มเรื่องเลยกับสแกมเมอร์โดยตรงนะคะหรือว่าพวกมิจฉาชีพนี่ล่ะมุ้ยได้พูดคุยในเรื่องของที่แบบว่าเออรู้จักกันแล้วเราต้องเกิดจั่งใดกันขึ้นจั่งใดจั่งซี้เนาะคือเราต้องติดต่อกันจั่งใดเราต้องคุยกันแบบใดแม่นบ่เริ่มต้นเลยนะเขาสิเข้ามานี่เขาก็สิแบบว่าพ่อม่ายลูกติดผมไม่เคยมีพ่อมีแม่มาก่อนเขาสิบอกเราเดะแล้วผมโสดตอนนี้ผมโสดเมียผมตายในในระยะเวลาที่ผมไม่อยู่บ้านแล้วเขาเกิด car accident จั่งซี้ทุกคนหมายถึงว่ามันมีปัญหากับรถยนต์ทางรถยนต์จั่งซี้เขาตายในเหตุนั้นมาก่อนหรืออีกอย่างหนึ่งนะคะสิ่งสิ่งนี้แหละที่เฮ็ดให้คนต้องคิดหลายอย่างเลยล่ะ <coughs> มุ้ยมุ้ยก็เลยคิดไปว่าอืมโอเคฟังไปฟังไปสักพักหนึ่งแล้วบัดเขาก็เริ่มแนะนำตัวโน่นนี่นั่นว่าเขาสูงเท่าใดอายุเท่าใดน้ำหนักเท่าใดทุกอย่างบอกเราเบิดนะมีลูกชายกำลังพวมน่ารักบ่มีลูกสาวกำลังพวมน่ารักแล้วฉันต้องการคนที่แบบเอ่อ perfect คือจั่งเธอนี่ฉันมักฉันเห็นหน้าตาเธอแล้วฉันมัก เธอเป็นผู้หญิงที่แบบดูแล้วนะคืออบอุ่นน่ะทำนองนี้นะคะ เฮาก็ แนะนำตัวไป แต่ว่าการแนะนำตัวของเอ่อมุ้ยนี่ก็คืออยู่ในขอบเขตพอสมควรก็เลยต้องมีการที่แบบว่าพูดคุยแค่ธรรมดาไปนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญเลยเขาก็อยากจะรู้ว่า เฮาเฮ็ดงานอิหยังแม่นบ่แล้วก็ อยู่กับการที่ เฮาไปคุยกับผู้ใดจั่งซี้เนาะคุณมีเพื่อนไหมคุณมีครอบครัวอยู่ที่ไหน เอ่อคุณตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ส่วนไหนของโลกเขาสิถามเฮา แล้วคุณอยู่กับใคร เขาสิยิงประเด็นไปจั่งซี้แล้วเขาก็สิถามเฮา ซักถามจั่งซั้นล่ะซักถามประวัติเฮาให้มัน แบบเจาะแจ้งเลยอยากจะรู้ว่าเฮานี่ต้องการอิหยัง ทุกคนมันมีเดะ บัดนี้ ที่แน่ๆเลยนะคะถ้าเฮาพลั้งปากนะคะออกไปบอกเขาว่า เฮามีบ้านเฮามีรถเฮามีการงานที่ดี เฮามีโน่นนี่นั่นนะคะที่เป็น กรรมสิทธิ์ของเฮา นั่นล่ะคือสิ่งที่เขาสิวางแผนต่อเนื่องจากที่เขาคุยกับเฮาเรียบร้อยแล้ว จำไว้ดีๆเด้อทุกคนเด้ออันนี้คืออันตราย ต่อเฮาและก็ดวงดีสำหรับมิจฉาชีพเลยนะคะคือเขาสิเก็บข้อมูลรายละเอียดพวกนี้แหละไว้เรียบร้อยเลย ถ้าเป็นไปได้ ก็คือฟังสิ่งที่มุ้ยสิเว้าต่อไปเนาะค่ะเป็นหยัง มิจฉาชีพจัง จับสิ่งที่มุ้ยสิเว้าบ่ได้นะคะก็คือ สิ่งแรกเลยเนาะที่เขาถามมาก็คือเรื่อง อันเจ้าอยู่เจ้าอยู่หม้องใดเดี๋ยวนี้เจ้ามีบ้านเป็นของตัวเองบ่หรือว่า จั่งใดที่แรกก็ถามว่าเจ้าอยู่ไสเจ้าอยู่เมืองเมืองนอกบ่หรือว่าเจ้าอยู่บ้านเจ้า มุ้ยก็ด้วยความที่แบบว่าเออบ่เป็นหยังดอกบอกเขาว่าอยู่เมืองนอกอืม นั่นคือเขาขมานใส่แล้วนะทุกคนลาภปากลอยกูสิมาแล้วสูเอ้ยทำนองนี้เขาก็คุยกันในกลุ่มเนาะซุบซิบซุบซิบซุบซิบเฮาก็ยินพอลางๆล่ะทุกคนคะเอาเว้าคักโลดอันนี้คือเขาถามเฮาตามตามสายเลยเด้ มุ้ยเปิดโอกาสที่จะให้เขารู้จักเลยเด้ว่าให้ เออ นี่คือตามสายบ่แม่นสายโทรศัพท์เด้ทุกคนแต่ว่าให้อยู่ในระบบ ของการคุยกันทาง ไลน์ โดยตรง อืม มุ้ยก็อยากรู้จักคือกันว่าเขาสิเว้าหยังต่อ แล้วก็อยากฟังน้ำเสียงของเขา แล้วบาดนี้เขาถามมาปุ๊บ มุ้ยก็เลยบอกว่า โอเคตอนนี้ข้อยอยู่เมืองนอกข้อยเฮ็ดข้อยเฮ็ดงานข้อยก็เฮ็ดงานทำความสะอาด แต่ว่าข้อยก็ต้องเสียค่า ห้องเช่าข้อยข้อยอยู่ห้องน้อยน้อย เช่าเฉพาะข้อยอยู่นี่ล่ะ เขาก็เลยถามว่าข้อยน่ะแต่งงานบ่ ข้อยมีลูกมีผัวบ่ทำนองนี้เนาะค่ะ โดยที่จุดนี้นะถ้าบ่แม่นบุคคลสำคัญมุ้ยก็สิบ่เว้าต่อนะ เว้าง่ายๆโลดในครอบครัวเฮาเฮาก็สิบอกแค่พี่น้องญาติมิตรชิดสหายของเฮาแม่นบ่แต่ว่าตอนนี้ เขาถามมาเลยตรงๆจั่งซี้เลยมุ้ยก็เลยบอกว่า บ่ ข้อยบ่ได้แต่งงาน ข้อยอยู่ผู้เดียวโสดๆ ดีเนาะ ถ้าว่าจั่งซั้นเรามาทำความรู้จักกัน แล้วบาดเรามาทำความกัน หมายถึงว่า อ่า เริ่มต้นด้วยกันที่เป็นหมู่ที่ดี เธอมีอิหยังเธอก็ปรึกษาฉันได้ นี่คือการเริ่มต้นนะคะทุกคนคะ แล้วบาดนี้มุ้ยก็ได้แบบว่าคุยคุยไปสักพักหนึ่งคุยแบบเหมือนกันกับเขาอยากรู้ว่าเราไปเฮ็ดอิหยังงานเมื่อยบ่มื้อนี้ แล้วงานของเธอนี่ เงินเดือนสตาร์ตส่ำใด เขาก็ถามเราเนาะ มุ้ยก็เลยว่า เอ๊ะ มันแปลกๆอยู่เดะว่าถ้ามามาถามกันว่าเรื่องเงินนี่ มันบ่แม่นแล้วนะ มันบ่ใช่แล้ว มุ้ยก็เลยบอกว่า เรื่องเงินเนี่ย ฉันบ่ค่อยปรึกษากับไผ เพราะว่าแค่อยู่หม้องเฮ็ดงานเขาก็ยังบอกว่าให้เป็น private ให้เป็นสิ่งที่ข้อยกับเจ้ารู้กัน ผู้อื่นห้ามรู้ ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ แล้วเจ้าเป็นไผเจ้าถึงอยากจะรู้เรื่อง เรื่องตัวนี้ของข้อย เรื่องการเงินของข้อย ก็เลยว่าจั่งซี้ เอ้า ก็ฉันเป็นหมู่เธอไง เขาว่าจั่งซี้เลยเนาะค่ะ แต่ว่ามุ้ยก็เลยได้ตอบไปว่า เหรอ ฉันเพิ่งรู้จักเธอนี่นะ เธอบอกว่าเธอเป็นหมู่ฉัน มุ้ยก็เลยบอกเขาไปจั่งซี้นะคะ แล้วเขาก็เลยต่อยอดมาว่า อันถ้าเธอบ่ทันได้สะดวกคุยก็บ่เป็นหยัง ฉันก็สิพยายามเฮ็ด อ่า ปรับทำความเข้าใจในสิ่งที่เธอ เอ่อ อยากจะ เธออยากจะรู้เรื่องอิหยังสำหรับ อ่า จากฉันน่ะ เธอถามได้เลย โอ้ ฉันบ่อยากจะรู้หยังมากมายหรอก ฉันบ่ทันได้มีเวลา เดี๋ยวนี้ฉันต้องขอตัวแล้ว เพราะว่าไหนสิค่าโน่นค่านี่ ฉันสิต้องได้ใช้จ่ายมากมาย ฉันต้องไปเฮ็ดงาน มุ้ยก็เลยเว้าจั่งซี้ นี่คือเราหลีกเลี่ยงไปเลยเด้ทุกคน ถ้าเราบ่หลีกเลี่ยง เจ้าสิเจอนะ บาดนี้เสียงที่เจ้าได้ยินตามสายน่ะ อาจสิบ่แม่นเสียงที่แท้แน่นอนของเขา เพราะว่าอาจสิเป็นเสียงอยู่ในกล่องที่เขาจัดขึ้นมาเพื่อที่สิบีบให้มันเสียงดูดีขึ้น เวลาโทนเสียงเราเว้ากับนำกันจั่งซี้ มันสิได้ลึกซึ้ง มันสิได้กินใจผู้หญิง นี่อันตรายหลายๆเลย มุ้ยสิบอกเลยนะคะ แล้ว คนที่ตกหลุมพรางได้ง่ายก็คือเรื่องอ่อนแอที่สุดในความรักนะคะ ผิดพลาดในความรักอย่างรุนแรงจั่งซี้ แล้วก็ เอ่อ ผัวนอกใจจั่งซี้เนาะค่ะ หรือว่า เอ่อ เกี่ยวกับปัญหาเรื่อง เอ่อ ที่แบบจั่งใดล่ะ อยาก อยากมีเพศสัมพันธ์จั่งซี้เนาะค่ะ นั่นคือสิตกหลุมพรางมันได้ง่ายมากเลย มุ้ยคุยไปได้สักพัก มุ้ยก็เริ่มรู้แล้วว่าลู่ทางมันเป็นจั่งใด แล้วก็สิ่งที่มุ้ยเน้นๆเลยนะทุกคนค่ะ โปรไฟล์หรือรูปที่เขาสิเอามาวางกันคุยกันกับเรา เขาบ่โชว์เป็นเด็ดขาด เขาบ่โชว์หยังทั้งสิ้น จักเขาสิ จักเขาสิแบบว่าจั่งใดล่ะ เขาสิเฮ็ดจั่งใดมุ้ยบ่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆ เขาบ่เปิดเผยให้เราเห็นแน่นอน เตือนกันไว้นะคะทุกคนคะเตือนกันไว้ แม้กระทั่งข้อมูลอันเดียวนิดเดียวอีหลีนี่ มันก็เก็บรายละเอียดไปไว้เบิดเข้าแฟ้มนะ เข้าแฟ้มแล้วส่งต่อเพื่อนต่อเพื่อนนะ เขาเฮ็ดงานเป็นกลุ่ม พวกมิจฉาชีพในลักษณะนี้ อย่าลืมนะคะ แม่นเจ้าไปอยู่หม้องใดก็ตาม ถ้าเจ้าบอกว่าเจ้าเก่งภาษาอังกฤษมันหลูบใส่ทันที มันต้องการคนที่คุยภาษาอังกฤษได้ มันต้องการคนที่คุยภาษาที่มันสิโตตอบโต้กับมันได้ ถ้าเป็นไปได้คือเห็นโปรไฟล์ดีๆ รูปหล่อกล้ามบึกบึนหรือว่า โอ้ย เลิศนะโปรไฟล์เป็นหมอเป็นอ่าเป็นนายทหารใหญ่เป็นนายตำรวจ เป็นอิหยังที่แบบเอ่อเกี่ยวกับการบินบ่หรือหยังทุกอย่างเลยที่เป็นยศยศดาบรรดาศักดิ์พวกนี้นะยศถาบรรดาศักดิ์นี่ อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวเป็นเด็ดขาด โดยเฉพาะรูปร่างหน้าตาเขาหล่อล่ำบึก ตัดประเด็นตัดไปเลยทุกคนคะแม้กระทั่งคนไทยนำกันเองก็ยังหลอกกัน อันนี้คือมุ้ยเอาแบบว่ามาเล่าคร่าวๆให้ฟังเด้อจ้ะ จั่งใดก็ตามเนาะถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็คือฝากแชร์ฝากกดไลค์แล้วก็ฝาก Subscribe ให้เป็นกำลังใจต่อเนื่องในเด้อจ้ะทุกคนค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สาวสว่างต้องขอตัวแล้ว ไปเฮ็ดงานต่อแล้วเด้อจ้ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ